Health Station สถานีสุขภาพดี by CP Medical Center
Fasting ก็เป็น วิธีการที่ fasting คือเขาจะไม่ใช่ fasting อย่างเดียวคืออดอย่างเดียวนะครับเขาจะมีว่าอด 2 ชั่วโมง แล้วก็ทาน 36 ชั่วโมง หรืออะไรอย่างนั้นก็คืออันนั้นก็เริ่มมีการทำมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้เป็นการอดแบบ อดไปตลอดเป็นเดือน กินทีละ มื้อกินทีละนิดเดียวหรืออะไรอย่างนั้นอันนั้นคือหมายความว่าไม่ทานอะไรเลย แล้วก็หลังจากนั้นคือกินได้แบบเต็มที่กินได้แบบ ไม่มี limit เลย อันนั้นก็เป็นอะไรที่เพิ่งเกิดมาในช่วงปี 2 ปีนี้นะครับซึ่งในทางการแพทย์ก็มีการศึกษามีอะไรว่ามันก็มีผล ที่น่าพอใจในคนที่มีความจำเป็นที่จะต้องลดน้ำหนักลง นะครับแต่ว่าในช่วงแรกๆอาจจะทำยากในคนไข้หลายๆคนที่จะ ไม่ทานอาหารเลย 12 ชั่วโมง แล้วก็กิน 36 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็จะยากในคนไข้บางกลุ่ม ถ้ากินคือเราก็ต้องเลือกกินให้มันถูกอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเราไม่ได้กินอาหารที่มันมีไขมันเยอะไม่ได้กินแป้งเยอะน้ำตาลเยอะ มันก็จะให้พอดีกับความต้องการของร่างกายเราในแต่ละวันร่วมกับการออกกำลังกาย มันก็จะไม่ทำให้น้ำหนักกลับขึ้นมา
รักษาสุขอนามัย เดินทางปลอดภัย ห่างไกลโรค